เสี่ยวจักปีว่าพอปั่นเลือกได้เนาะ
เลือกได้
เบิ่งเข้าหนาก็ว่ามัน80ปุ่นแล้วก็ปุ๊บ
ฮะ โอ้ยนี่ละ80
80บั่มซ้ำนี่90สิอยู่จังได๋ซั่น
โอ้ย90สิ
กูว่าตอนในยามหลับยามนอนอยู่จังได๋บ่ ปาดที่โทคนจะได้มาสร้างพับหนาได้ฮะเนี่ย มาวิ่หนาพับได้ปรสาทบ้านแพง
โอ้ยเศร้าเลยพ่อมันพับบ่ได้ดอก
พับบ่ได้ติ
ครับ
โอ้ยเว้ยเลือกงานบ่ถือลักษณะเจ้าของ
บ่ถือ
มันอาจสิมาห้องเพลงดอกไปถีบสามล้อรับจ้างซับหยัง
มันสิมีคนขี่น้ำผมบ่ล่ะพ่อ
เออแม่นเนี่ยเนาะ
ครับ
ขี่ไปฮอดสี่แยกคนหันหน้าถามผู้โดยสารสิไปซ้ายไปขวาก็ครับผู้โดยสารโดนรถขาหักบ่ได้ยากอีดีล่ะ
หาเรื่องใส่หัวเจ้าของซื่อๆจบม.5พ่อ
อันเฮียนจบสั้นใดสั่น มหา
ครับ
บุ๋ยบ่คือดีเดี๋ยวไปสมัครเป็นยามตะเปียงยามอยู่โรงพยาบาล
นั่งอยู่ใส่มันหลายย่ำเนี่ยย่ำนั่นน่ะ
อยู่หน้าประตูเนี่ย
สิมีคนเขาไปหาบ่ล่ะอีพอ เขาสิกล้าจอดบ่ล่ะ
สักอยู่ทางหลังอะไร
อยู่ทางหลัง
มองไหน
อยู่ผู้น่ะมองเขาจะ มองดับจิตผู้นะ
นั่นแหละมองเขาสิขาทิม
สวัสดีพี่น้องเป็นภาษาพื้นเมืองแน่
สวัสดีแม่เอาบอมโอนสระยืนกรุปเนียบัน
ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเฮากะสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคน
បាទ ขมาดអចនាបានមកឃើញម៉ែអោបងប្អូនស្រកយើងមកឲ្យកម្លាំងចិត្តនិងគណៈពេទ្យពីនថងបាទ
ขอบคุณมากที่ท่านเสียสละเวลามีค่ามาชมดนตรีเพชรพิณทอง
You stop
ไม่ยังเอา
ออกไปพี่ผมจะเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนเลย
ภาษาเขมรในอ่าวจอย
ภาษายังผมกับว่ายานหรอก
ขนาดเมืองเลยเจ้ายังง่วงปานไก่ตาแตกแล้ว
อย่าดูถูกนะครับสีหนูนั่นอ่าวเด้โอ้ยมันเป็นคุยแล้วก็บ่มันย่องเจ้าของภาษานี่จับหางหูดเป็นของงูสิง <coughs> มาตาแสละครับ
ขมาดโมปีขแม่
แปลไม่เอา
มันบางครั้งมันคือว่านักเลงถือปะ
ไม่ยังล่ะ
ผมอุตส่าห์ถามดีๆตามธรรมดาผมไม่เคยถามคนดีไปนี่เด้ ผมอุตส่าห์ว่ามาตาแสละครับมาตาใส่ผิดแม่มทีปะนี่
เนี่ย
โอ้คือซวยถือวะ
ขแม่มันเม่นกุ้ย
แม่มึงละคุยอ่ะ มึงอย่ามายั่วนะ สอกซับหน้าผากจะบาดเด้
มาบรรทายจอเต้
เตะแม่
โอ้ย
เตะบ่เตะบ่ว่าเตะเตะมึงก่อน
อันไหนอันไหน อย่าทะเลาะเบาะแหวงอย่า
ขาดมาพ้อง
โอ้ออกพ่อบ่ออกพ่อบ่
ย่านพะโล้ข้างนั้นมนเขาว่ามันกบสิ่งเขาไง อย่าทะเลาะเบาะแหวงอย่าขัดแย้งเหยียดหยันจงรู้จักรักกันอย่าหุนหันสะเพร่า เขานั้นเบ้าภาษาขแมรรู้ไหม
เอาเกลือมาเอียบปากฮาเนี่ยนะไป
โอ้ยมันมาทันลอกหนังที่มีเอือบมันยังไงนี่
เจ้าจะมาว่าขอขางมันพี่บอกไปจะได้ผมก็สนใจผมเครียดผมจะเศร้ากันแล้วกันนะ
ไม่หยังเอา
คอยถามดีๆเจ้าก็ได้ยินตัวผมก็นำข้า
โอ้ย
เอา ไม่เครียดแห้งถึงเหรอ
เขาว่าหยังให้ก็เอา
ผมถามดีๆมาตาใสละครับมาตาใสผิดแม่มันถึงมันว่า มันยังมันทำใจมาเลยมันยังว่าแม่มึงละเหม็นกุย โอ้ท่านั่งย่อๆเตะบ่
สลักศิลาทองมานี่ ทาโอจิส
ขมาทาขมาดโมปีขแม่
น่าน่ะ
ខមែមានគួយមកថាចេ
แม่มึงก็คุยกันมึงจะบอกดูไร
มันបានថាចោទេ
เตะโลดเตะโลด
ฟังคนเนี้ยกำปั้นสิใส่หน้าผากเอาจะบาดซะเนาะ
ตีบ่เรียกมองนี่หลี
เขาบ่ได้ว่าจังสันฟังให้มันถ่วนที เป็นผู้จักคำบอกของเขาแหละเป็นหยังที่แปลบ่ออกเขาบ่ได้ว่ามาแต่ใส่ผิดแม่ผมถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขามาจากชายแดนคาแมคาแมแปลว่าเขมร
ฮะ แม่นบ่เหรอ้
โอ ย
โอ้ยผิดแล้วเขาว่าซั่น
และประโยคที่สองไอ้ที่เขาว่าแม่มึงเมนกุยเขาก็บอกได้ว่าเขาบอกว่าเขาพูดภาษาเขมรเขาไม่ได้พูดภาษาสวย
โอ้
แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่จะบอกว่ายองยองเตนั่นเขาก็บอกได้ว่าเขาบอกว่าสองประโยคที่เขาพูดไปนั่นเขาไม่ได้ด่าคุณเลยเขาว่างั้น
ผมโมโหที่ท่าน
ก็โมโหนั่นแหละ
ห่วยสิได้กลับไปอยู่สุรินทร์ไหมแล้วเขาว่าซั่น
โอ
โอ้ตายตายตาย
้ยแต่ละหม่องเนี่ยก็บอกคือกัน
บ่
ขนาดอยู่ภาคเดียวกันนี่แต่ทางมันเฮากาฬสินธุ์อุบลอุดรขอนแก่น
ที่ ทางเฮาหมอลำเฮ้ยมีแต่หมอลำ
ย่ามีงานเทศกาลงานไหมงานแห่เทียนเข้าพรรษาเขามีหมอลำหมู่หมอลำก่อนหมอลำสิ่งงานแต่ทางบ้านเขาอยู่สุรินทร์
แม่น
งานที่ดังไปทั่วโลกคืองานช้าง
โอ้
สลักศิราทอง
បាទ
มีอะไรฉลอง
កន្ទ្រឹម
นั่น
เออแม่นที่ดอกพี่ <laughs> แม่นความเล่า
แมน
บ่แพงกันทางเฮาเด้
โอ้ยบ่แห้งแล้วบ่หลายคน
เออบ้ายเขาก็ได้แนวงานเพิ่น
ไม่หยังล่ะ
มักตรุม
กันตรึม
ฮะ
โอ้ยงอกลวงทงเอ้ยลืมเสือแล้วฮะนี่ เขาบอกว่ากันตรึมเพิ่นบอกว่าบักตรุม
โอ้ย
มดตา
หมด ท่าเลย
ขายหน้าผู้เฒ่ามด ผู้ลางคนเพราะว่าหูว่าเจ้าของไปบ่รอดห้องไปน้ำเศร้าเมื่อยไปพร้อมดมยาไปน้ำก็บ่ให้ผู้สาวผู้บ่าวเขามาห้องเนาะผู้ลางคนว่าขออนุญาตขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงอยากให้ผู้สาวผู้บ่าวมาห้องอยู่ดอกมานหากบ่มีผู้มาห้องให้ผู้เฒ่าก็เลยนำเองสะดอก ประกาศจนปากสีกฮอดพี่ก็บ่มีผู้เอามาฝาก
เอ๊ะเจ้าคือบ่อยากมาอยู่น้ำหมู่เฮาเป็นหยัง
แม่นแท้แม่ยิ่งนั่นที่เขาว่าโอ้ยบ่ไปอยู่ดอกโป้งเพชรพิณทองย่านบ่ได้ผัวว่าซั่น
ไผสิไปห้ามกัน
เอาบ่ได้ห้ามบ่
โอ้ยบ่เคยห้ามจักเทื่อ
เออ
ว่าแต่เฮ็ดถูกต้องตามประเพณีออกค่าดองให้พุ่น
อ๋อ
จัดเป็นพิธีให้อย่างดีพุ่นบ่แม่นสิไปเอาน้ำคอแค่แก่หัวแนวนั้นจังบ่สนับสนุน
เออ
คนเฮาเกิดมาต้องมีประเพณีมีค่ามีราคาเฮามีพ่อมีแม่
แม่น
สร้างค่าสร้างราคาให้กับตัวเจ้าของให้วงตระกูลเจ้าของ
เออ
ฉันตัวคันผู้ชายจังซี่เขาเจ้าก็บ่ให้กินเหล้าบ่ให้สูบบุหรี่บ่ให้เล่นการพนัน
เป็นหยังล่ะ
สุขภาพดี
สุขภาพจังได
เพื่อสุขภาพแข็งแรง นักแสดงนักเรียนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเราบ่กินยาบ่สูบ
เอากินแห้งขี้แข็งแรงตัว
แข็งแรงอีพอตะตี้ไปด้วยความเมา เมื่อเมาเราเมียไปเล่นตัวนั้นทาลือการแสดงออกมามันบ่คือเลยคนเฮาว่าเฮาอันบ่กินเหล้าเนาะยากับสูบเราบ่กินสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังก็คือ
อ๋อ เออ
ฉลาดก็ฉลาดหลาย
เออ
โง่ก็โง่ปานหมา บ่เห็นติผู้เฒ่าซุ่มนี่
ซุ่มใด
นี่เด้ซุ่มเฮาเลยสี่คน
อ๋อซุ่มนี่บ่
เราก็บ่กินยาก็บ่สูบ
อ๋อซุ่มนี่เราบ่กินยาบ่สูบ
บ่แล้วการพนันก็บ่มีคันเล่นเมื่อยมาก็นอนพักผ่อนตื่นขึ้นมาเฮาก็เตรียมงานสิเล่นให้พี่น้องเบิ่ง
เออ โอ้
สุขภาพเลยแข็งแรงเขาไปสั่นสิอยู่ได้ถึง22ปีเลย
แข็งแรง
เห็นที่ว่าอื่นเขาเจ้าอยู่ 4-5 ปีล่มแล้วบ่ล่มบ่ได้แล้วเขามันไปบ่ไหวหัวเขาก็ไม่อ้าง
แม่นแม่นนิ่งหน่องแม่นแม่นแล้วสั่นคนนี้ยินเขาเจ้าว่าเขาว่าวงเพชรพิณทองตั้งมา22ปีล่ะ
ครับผม ครับ อันนี้รับความจริงเลยครับ
เอออัน มีแต่ผู้เฒ่าๆอยู่หันเขาเจ้าว่าจักเฒ่าบ่เฒ่าหรอผู้ละคนหัวงอกน้ำหัวหลานพร้อม
ครับ เออ
หน้ากระยานให้ตรงเลงอยู่ผู้ละคนก็ตายหีบ
แม่นอยู่อันนั้นเขาเลือกเกิดวันเรียกเอาบ่ได้วาดบ้านละ
นั่นแหละเขาว่าผู้เฒ่าที่ล่ะเขาก็เลยว่าเฮาก็ถ่ายมันเฒ่าสักคนจังไปสมัครเขาเจ้าว่า
เออ เอามันคือวางสั้น มันบ่เป็นวัดหมองที่มาจำศีลเนี่ยนี่
เอา
วงดนตรีเพชรพิณทอง
เออ
มีแต่ผู้เฒ่ามาอยู่นำกันจังได
นี่
ย่ำเดินสายไปหาเล่นดนตรีจอดกินข้าวย่างลงรถเขาเจ้าถามหาแต่ละรถหางเครื่องปฏิบัติพากันหัวสั่นลงมาที มีแต่ผู้เฒ่าเด้อ
อ๋อ
ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็ฮับอยู่ดอกแต่ว่าหันมีกฎมีระเบียบแน่มาอยู่โลดผู้ใดมีใจมักในด้านนี้แต่ดอกบ่ได้ว่าดอกโอ้ยหากินเอ้ย
ห้ามอยู่บ่ เออ มาโอ้ ยมานี่
ไม่งั้นเหรอพี่โอ้ยเนาะ
กินไปยา
เอายาดมทำไมยาดม
ยาดมยาดม
โอ้ยนอน
แม่งแม่งแม่ง
ยาดม
เส้นมันคือเป็นจังซี่เอายาดมใส่
แม่งหยังเรา
เจ้าเป็นหยังเนาะเนี่ย
ดังใส่ดังใส่ดัง
เป็นบ้าสิ
เนี่ยเขาก็เจตนาดีสิปัวได้ยังนี่
ไม่หยัง เจตนาดีพี่บ้าสิเข้าใจผิดแล้ว
เจ้าเป็นหยังไง จำน้องได้บ่ไอ้
มุเจ้าเป็นบ้าทีนี่ข่อยเป็นหยังมือเหิงเลยเนี่ย
เจ้า
เจ้าล่มเจ้าเฮ็ดชักซักยังไง
คือจังสุดหรอ
มันบ่แมนข่อยฮอกก็จะคิดพ่อสันเลย
คิดว่าหยัง
โอ้ย
ข่อยว่าโอ้ยเนี่ยมุเจ้าหุ่มครบโลดเว้ย
นึกว่าเป็นผีเขาเจ้าศูนย์
โอ้ย
โอ้ยโพดไป
ว่ามันปอบสูตรสันนี้เดี๋ยวเนี่ย
ปฏิโทปฏิโทยังแต่มันสิแฝไว้มานำกูตัวนี้แม่
แม่นอีหยังเหรอ
ข่อยฮอกก็จะคิดได้วางแรงมาหอดมีคนมาสมัครเป็นนักห้องผู้หนึ่งสันนี้แล้วเนี่ย
กะว่าสั่นแน่
คนทางไหนล่ะ
คนนี้แล้วคนอำเภอปากซองเขานี่แล้ว
ไม่ยิงหรือผู้ชาย
ภาษา
เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
อายุ18 ปี
โอ้วัยรุ่นตัวไหนเนาะ
อันเสียงดีบ่เลยนี่น้อง
เสียงดี ดี
เสียงดีเจ้าคือบ่รับ
ที่ผมเอาสู่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้นั่นผมรับไว้แล้วซะเนี่ย
รับแล้วบ่
ครับ
อีหลีน่ะบ่
ห้องที่เว้าเล่นเป็นเนื้อ
คันสันเขามีนักห้องนุ่มเลยที่สันนี่
ครับบ่ได้โยมเพื่อปากซองเขาผิดเสียงมาดีก็ดอกเดียว
เตะทาได้มีนักห้องนุ่มเหรอ
ให้ขอเวลาเตะทาได้
โอ้ยอยากอายเว้าเนี่ยมูเจ้าน่ะซะกอดเอิกซื่อๆก็ว่าเตะทาปะนะ
เตะทาแบบท่านสมัย
โอ้เขาเอิ้นเตะทาท่านสมัย ไม่ไงกว่ากับท่านสมัยยี่ที่สันว่าหัน
ท่านสมัยจังได
โอ้ยวังหนาวๆนั่นตี
ฮะ
ปลุกลูกปลุกหลานตั้งแต่6 ทุ่มผู้เฒ่านอนมาหลับเนาะ
เออ
ไปละไม่ให้ดังไฟไปแล้วไปเตะท่าเสาะปะนะ แล้วลงไปพากันกอดเอิกหุ่มกองไฟโยงต่อ
ห่วยห่วยห่วย เพิ่นหนาวตั้งหากได้อนั่นน่ะ
กอดเอิกก็ที่มันเตะท่ากองอ้อมกองไฟตัว
<laughs> พี่น้องผู้อยู่ทั้งนอกซื้อตั๋วเข้ามาเด้อครับมีนักห้องนุ่มแล้วท่านนี้น้องรับวังแรงหัน
ครับ
พี่น้องยังเหลืออยู่ตีซุ่มสีเบิ้งเฮาอยู่ทางนอก
หลายโพด
โอ้ยยังหลายโพด
เหรอ
เข้าเจ้าเข้าใจว่าเฮาบ่ทันได้เล่นเน้น
เอาหูจักแล้ว
บ่
ฮู้จักคือบ่ซื้อบัตรเข้ามาซั่น
เข้าเจ้าเบิ่งหูปอยู่ตอนนานนะเข้าเจ้าว่าไม่แต่ผู้เฒ่าเลยบ่อยากเบิ่งพะนะ
เออ
โอ้บ่อยากเบิ่งผู้เฒ่า
เออ
บ้ามาทำท่าตีเด้อต่อไปเบิ่งคนป่วยอยู่โรงพยาบาลคือไปดีแท้ท่าน
อ๋อ
รถแน่นมันแน่ก็แย่กันไปไปฮอดโรงพยาบาลแล้วคนป่วยเต้นให้เบิ่งว่าล่ะ
คือเอา
มาเบิ่งวงดนตรีผู้เฒ่านี่ก็เต้นให้เบิ่งแล้วทั้งห้องทั้งโห่ทั้งมวลทั้งยินตัว
เออ
ทำท่าตีนั่นตีนี่มันบ่คือดอกขี้ที่ตรงๆโลด
เนี่ย
เอาคือหัวว่าเพิ่นจีที่
มันตัวคันว่ามาเห็นหูพี่แต่ผู้เฒ่าคันว่าบ่อยากเบิ่งคือบ่หนีเมื่อนอนเนาะ
เอา
เฮ้ยนั่งฟังอยู่ทางนอกพุ่น
เออ
ซองอยู่น้ำปองน่ะก็มีเด้อนี่
บ่
โพดไปเห็นว่าเฮามาอาศัยไฟเพิงนั่นขี้ที่เนาะ
อย่ามานอนน้ำข่อย ข่อยบ่เข้าข้างเจ้าดอก
ยัง
ข่อยซ้อมอยู่นี่บ่แม่นเพิ่นขี่ทีได้เจ้าได้ขี่ทีเด้อนี่
ยังก็ไป
เราสิเก็บเอามาสู่บาทสู่เบี้ยนอนเราบ่สิให้บ่ให้เพิ่นเลาะเลยโอ้ยเท่าหนาเงิน
เอาเฮาก็มาหาเงินเว้ย
เอา
วันมาหาหน่อไม้แหม
แน่
แม่นความข่อยแล้วคันมาหาหน่อไม้ทำไมที่มาล้อมผ้าอยู่ในบ้านในเมืองสิ
สิไปไสสัน
ขึ้นภูพุ่นตัวหากว่าตาขึ้นภูขึ้นเขาพุ่นตัว
เออ
ล้อมผ้าล้อมแพงสิอาศัยขออยู่ขอกินน้ำพี่น้ำน้องเพื่อให้เป็นความระเบียบให้ระเบียบให้มีประตูเขาป้องเดียว
อืม เออ
อาศัยให้พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามา
เออ
คันบ่มีพี่บ่มีน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาหันเฮาสิได้เงินใส่ซื้อข้าวกิน
เอาไปเอามาขายหน้าเจ้าของเลยเด้อบาทนี่
โอ้ยผมเป็นคนซื้อผมซื้อสิล่ะแต่เสื้อเพิ่นงามๆกับพี่น้องตัวซื้อให้นุ่งนี่
แน่ เออแหงนักเข้าไปอีกล่ะ
โอ้ยอิ่มบ่อิ่มแต่เจ้าของผู้เดียวเด้อ
อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเมียได้อยู่ได้กินน้ำก็ย้อนเงินพี่เงินน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามานี่ล่ะครับ
เศร้าแหน่อายเพิ่น
พูน
อายเพิ่นหยังแต่พ่อกับแม่ซื้อของไปถวายพระทำบุญอยู่วัดอยู่ว่าก็ย้อนเงินพี่เงินน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามานี่ล่ะ
เออ นั่น
ลูกสาวได้เรียนหนังสืออยู่ซุมื้อนี่ซื้อข้าวต้มขนมไปโรงเรียนก็ย้อนเงินพี่เงินน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามานี่ล่ะ
นั่น
แม่นอีหลีเด้อครับเว้าซื่อๆ
มาบ่บอกซะราคาเทอมนู่นนั่นก็แม่นเงินพี่น้องซะ
ก็แม่นอยู่ ไผก็ว่าข่อยเอาผู้เดียวได้ติล่ะพระเจ้าคือกันตัวสั่งหอละครั้ง 3-4 ชั้นอยู่วัดท่าวังหินนั่นก็เงินพี่เงินน้องคือกันตัวคือเจ้าขายเขามากล้าบ่มาเฮ็ด แล้วบางหน้าคือบ่มีพ่อคล้องแล้วว่านี่
ก็ฮู้ว่าเงินพี่น้องอีหลอกสิเว้าแปลนหลายเอาเงินเพิ่นก็ได้ก็อยากอายเพิ่นแน่
อายเพิ่นยังเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณกับเฮา
เอา
ควรเคารพเพิ่นเพียง
เอา
เฮาขาดพี่ขาดน้องเฮาสามารถที่อยู่ได้
สบอ
กับพี่น้องต้องเป็นแรงผลักดันเฮาจังมีโอกาสได้มายืนหน้าเวทีมือถือไม้ไฟซองหน้าใส่สูทโก้ปานนี้
แม่นอยู่เหรอ
เออ
วาสนาซ้ำเฮาเดี๋ยวบ่แม่นนุ่งผ้าขาวม้าเหน็บเจียวแหหอยศอกคองแขนเอวยืนจอบบ่อนอยู่หนองใดหนองหนึงพุ่นเหรอ
เออ ซื้อเขามาโลดเดี๋ยวนี้
<laughs> ซื้อมาโลดครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาโลดเว้าทาเลยเนี่ยเว้าทา
ซื้อมาโลดครับ
ขั้นบ่เต็มใจเบิ่งอีหลีกับปอนแต่ตั๋วกับเงินเข้ามา
เออเจ้าของอยู่ไสสัน
เจ้าของกะย่างหาซองน้ำปองน้ำมันนั่นล่ะก็มันขาดนั่นเกิดมาวาสนาสีบนซองเอ้ย เนาะ
แน่มันหน่อยอีกเหรอ
สองเนาะเหรอไหม
คอยบ่เข้าข้างเจ้าได้เยอะดิเอาพี่น้องซื้อตั๋วเขามาโลดมาเบิ่งนักห้องใหม่เถอะนิ่งน้องรับบางแรงให้โซ่นักห้องใหม่เลย
ครับสีโซ่เลยครับ
โอ้ย คันสิมาเจาะจงเบิ่งนักห้องไม่จะซื้อเขามาเถาะสันบ่ได้เบิ่งหรอก
แน่ เอา
บ่ให้ออกมาห้องง่ายปานนั้นเลยเลยนี่
เฮ้ยจะเป็นแพงเนาะ
จะมาว่าจัง
มันบ่แม่นแพงมันบ่แม่นหับคนงานก่อสร้างหับปั๊บปั๊บโยนคู่ปูในปั๊บหิวริ้วเลยเลยซุมนั้น อันนี้นักห้องนักแสดงเวทีเพชรพิณทองนี่ ก็จะต้องมีนักห้องที่เป็นที่มีผลงานเป็นตลับเทปว่างขายแล้วจังให้ออกมาหน้าเวทีบ่อนสิมาซ้อมใหญ่ให้พี่น้องเบิ่ง
เออ เออ เออ
เพลงได้ฮิตเอามาห้องเฮาบ่ได้จบฮอดเพลง
เออ
นี่บ่นเว้าพื้นกันฮอดเครื่องเพลงซั่นละ
เออ
เขาเปลี่ยนเพลงใหม่นะคะอยู่หั่นบ่ได้ครับต้องมีผลงานแต่ก่อนอีกอันนึงคือการค้นหาคุณสมบัติการเป็นนักห้อง
นี่ จะเป็นสมบัติอย่างอย่างเราว่าแต่เสียงดีก็ให้มันห่วงรวดเร็ว
บ่ได้เด้อครับเฮาต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่กับน้องเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์มีค่ามีราคาส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งเฮาในด้วยความเสน่หาบ่ได้บังคับเพิ่นเฮาสิมาซ้อมให้เพิ่นเบิ่งบ่ได้หรอกครับ
นี่ มันมาส อ๋อ
ต้องรักษาผลประโยชน์ให้เพิ่น
เออ
เพราะมันสิเอานักห้องมาใหม่ๆแล้วบ่รู้จักนิสัยใจคอเขาพออัดแผ่นเสียงปั๊บไปกินเหล้าเมาแล้วแอนบ่จักหน้าที่รับผิดชอบ
เออ
คันสิเบิ่งคนเมาถืออยากอยู่นำบุญของไฟพุ่น
เออ
ไปเบิ่งที่ล่ะ
อืม
ฮ่าจิเอ้ย
โอ้ยให้เรามาห้องรถ สมัยใหม่เขาจะเฮ็ดจังสันแล้วพอหลับมาปั๊บก็จ้างอัดแผ่นเสียงจ้างออกโทรทัศน์ออกหนังสือพิมพ์ดังเลย
แมน
เฮ้ยนักห้องบ่มแก๊สข่อยบ่เห็นด้วยหรอก
เอา บ่มแก๊สจังใด
แม่นอีหลีนั่นแหล้วหมดเงินจ้างฮอดพี่น้องฮอดบ่ฮู้จักเลยบัดนี้แหม
สร้างหัวมันดังเพลงเดียวก็เอา
มันบ่ทันได้ดังเพราะเพลงติ คือกันกับหมากไม้นี่
เออ
หมากม่วงเอิกล่องเนี่ยบอกง่ายไป
เออ เออ
ย่านแต่นั้นว่าท่านในท่านตลาดจะขายของก้อนหมูจะขายก้อนหมูได้กำไรหลาย
เออ
ก็ท่านเขาฮอดแกนเพิ่นก็เก็บบ่บ่ม
เออ เออ
เล็งแก๊สก็สุกเหลียงอุ้ยหุย
เออ
ลองไปซีมมึงทีละส้มส้ม
คนอาศัยว่าหลายความให้เรามาห้องโซ่นี่ ห้องให้เพิ่นเบิ่งโลด
สักให้มาห้องอยู่ในทะเบียงซั่น
เอาห้องอยู่ในหมู่เพิ่นก็สิเห็นหน้า
พี่น้องก็ฟังแต่เสียงคือวิทยุอุ่นตัว
ที่บ้าที่
อัญญาวาสันวาสีเถอะเนาะพี่น้องฟังแต่เสียงคือวิทยุเนาะที่ต่างให้โอกาสนักห้องใหม่เนาะ
บ่น่ะเด้เพิ่นว่าบ่
บ่ โอ้ยหมู่เจ้าก็จะเป็นพวกเลยถอดที่บ่เห็นอกเห็นใจผู้คนใหม่เนาะปัดวิทยุอยู่เฮือนเพิ่นว่าซั่น บ่เห็นฮอดหน้านักห้องดอก
มันก็ยังว่าวิทยุ
ทานก็บ่เปลี่ยน
คือฮู้
บ่ฮู้จังได้ฟ้าเหลี่ยมแมบอยู่ภาคใต้พุ่นจวดอยู่เคียงลับเพิ่นพี่
เอา
ลานย่างไปจับหัวคันไดซื่อๆก็ให้ก็ด่าได้ดิ
เออ
ซื้อจะเฝ้าขึ้นมาแรกกูกำลังฟังเพลง
เออ
บ่อยขึ้นมันบ่อยขึ้นเด็กน้อยนั่น
เออ
มันเคาะหัวคันได
เออข้อเล่น
คันเคาะเล่นอยู่มันก็สะเทือนฮอดเคียงลับเพิ่นพุ่น
เออ
ฟังเพลงอยู่ดีๆหายปั๊บตัวนึง
หมดแล้ว
อารมณ์มัน <laughs> บ่ดีจะเคาะปกเลย
เคาะเลย
ทานฟงดงอย่างห่วย
นั่น
จังหูจักว่าทานบ่เปลี่ยน
เออ
เขาห้องอยู่ในก็บ่มีหยังนะฟังชัดอยู่เพราะว่าเพชรพิณทองใส่เครื่องเสียงตุลา
เออ เออเครื่องเสียงตุลา
ใส่มา9 ปีเลยเด้
แม่นแล้วสุดนี่
ปีหน้าจังสิพากันใส่เครื่องเสียงพฤศจิกา
พฤศจิเอา
เสียงดีกว่านี้ก็แล้วกันล่ะพี่น้องจังค่อยเบิ่งทีละปีหน้า
โอ้ยมันบ่แม่นตุลาพฤศจิกาแนวนั้นได้เดี๋ยวนี้นิ่งหน่องอย่าบอกไปทั่วที่ไรเจ้า
เนี่ยสั่น
ตุลานี่หมายถึงความเที่ยงตรง
บ่แม่นเดือนปีติ
บ่
เขาจักแล้วเขาว่ามันเดือนปีเที่ยที่ฮอดท่านว่าเลยมีหมองอยู่บ่เนาะกูคิดว่า
มันจะเป็นทนซื่อปะนั่น